สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับ นี่นะครับหมวกกันน็อกนะครับเพื่อนๆหมวกกันน็อกอินเด็กนะครับเป็นแว่น2ชั้นนะครับตัวนี้ มีแว่นข้างในนำนะครับรุ่นนี้ เป็นแว่น2ชั้นนะครับ อินเด็กนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ทาง YouTube ทางไลน์ทางเฟซได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอินเด็กเหมือนกันครับแว่นชั้นเดียวนะครับ ตัวนี้ราคาเดิมนะครับ970แต่ว่าโรงงานประกาศมาแล้วนะครับ จะขึ้นไม่อีกนะครับจะขึ้นอีก บ่รู้จะขึ้นไปจักบาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ AVAX นะครับ AVAX นะครับ
ลองเหรอนายลองก่อนปะ
AVAX นะครับ AVAX นี่ก็จะมีหลายลายนะครับ
ลองเบิ่งดูใส่ได้บ่
ขายอยู่นี่นะครับราคานี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ หรือว่า FC คนไหนสนใจทักมาได้นะครับ ช่วงนี้ราคาเดิมอยู่นะครับ ราคาเดิมอยู่ ราคาใหม่ก็จะแพงกว่านี้ครับ โรงงานประกาศมาแล้วนะครับจะขึ้นทุกโรงงานเลยครับ ตัวนี้ก็เป็น อีกราคาหนึ่งนะครับ เป็นของ AVAX เหมือนกันครับ AVAX ไอ้แว่นชั้นเดียวแล้วก็ เป็นของไอ้อินเด็กนะครับอินเด็กนี่ก็จะเป็นเต็มใบนะครับบ่หุ้มข้างนะครับ เป็นของมอนซานะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
พอดีบ่
แต่ว่าโรงงานก็ประกาศมาแล้วนะครับว่าจะขึ้นอีกเหมือนกันครับ ที่นี่ก็จะมาตัวไอ้สเปคข้าวไล่นะครับสเปคข้าวไล่นี่ก็จะอยู่นะครับขายอยู่นะครับ699นะครับ
บ่ค่ะ
แต่ว่าโรงงานก็ประกาศมาเหมือนกันครับว่าจะขึ้นราคานะครับ
รอทำกันเบิดค่ะ
ตัวนี้ก็มีหลายไล่ครับ แต่ก็วันนี้ก็ค่อนข้างจะขายดีนะครับใกล้จะหมดแล้วครับ ต่อมาสีล้วนนะครับที่นี่ สีล้วนของสเปคข้าวนะครับ เหลืออยู่2ใบครับ วันนี้สีดำเงาดำด้านขายหมดเลยนะครับ หมดเกลี้ยงเลย ขายอยู่599นะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ
มันแม่นร้านบีบหูเด้อ
แล้วก็มายี่ห้อนี้นะครับของ AVAX เหมือนกันครับ
พอดีพอดีใส่สบายสบายค่ะ
ของ AVAX ก็จะ
แล้วนี่มีหลายสีอยู่ขาวดำเงาดำด่าง
470นะครับรุ่นนี้ มีทินเอดแล้วก็สกอร์เปียนนะครับ
ไปเลยบ่
ตัวนี้ก็มีหลายสีนะครับ
บาทนะ390 บาท
ที่นี่ผมก็จะพามาดูตัวที่ห่อที่ขายดีๆนะครับ
ลองไหนเด้อค่ะ
ตัวนี้ดังนะครับดัง นะครับของอินเด็กนะครับ ตัวนี้ขายดีมากเลยนะครับ ขายอยู่399ครับ
ไปใส่นะ
แต่ว่าโรงงานประกาศมาแล้วครับ
ใส่เองบ่ใส่เองจ้ะ
ว่าจะขึ้นราคาแล้วนะครับ ขึ้นแน่นอนเพิ่นบอก ดังแล้วก็ไอ้
บอกหัวบ่ได้ใหญ่นะ
คอสโมนะครับ
ยังพอดี
ตัวนี้ก็จะมาตัวนี้นะครับทีนี้ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อสเปคข้าวนะครับของ EX นะครับ
อันนี้ใหญ่ไปนะ
EX นี่ก็จะขายอยู่329
อันนี้ใหญ่กว่า
บาทนะครับ
อันนี้อินเดียก็มีค่ะ
ตัวนี้ก็ขายดีนะครับตัวนี้
เดี๋ยวผมสั่งให้ด้วย
ขายดีมากเลยครับ นะครับ
ใหญ่กว่าน้อยนึงลอง
เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจนะครับอยากได้หมวกนะครับ
เดี๋ยวจะมาก
ทักมาได้นะครับทักมาได้นะครับ แล้วก็มารุ่นนี้นะครับอินเด็กนะครับอินเด็กเครื่องใบนะครับ อินเด็กเครื่องใบก็ขายอยู่299นะครับ แล้วก็มีหมวกเล็กน้อยของ AVAX นะครับเครื่องใบ
จ้ะ
ขายอยู่299ครับ
พอดีป่ะ
นี่ก็มีหลายสีหลายลายครับ
อันนี้ก็นี่เลยพอดี
ตัวนี้ก็มีหลายสีหลายลายครับ ตัวนี้ราคาเดิมนะครับราคายังไม่ทันขึ้น แล้วก็สีมาตัวสเปคข้าวนะครับตัวถูกนะครับสเปคข้าวเครื่องใบนะครับ ขายอยู่199นะครับ ครับ เพื่อนคนไหนสนใจอยากได้นะครับทักมาได้นะครับ
มีหลายสี
แล้วก็สีมานี่ครับรุ่นนี้นะครับหมวกกันน็อก AVAX นะครับ AVAX หมวกได้หน่อยนะครับ หมวกได้หน่อย เต็มใบนะครับตัวนี้ ถึงมาใหม่นะครับ ขายอยู่320 บาทนะครับ
นี่ใหญ่
แล้วก็มาตัวแนวคลาสสิกนะครับแนวคลาสสิกนี่
จ้ะ คนหัวใหญ่อ่ะ
ขายอยู่470นะครับ บ่มีแว่นนะครับ
ไปเลยนะ
แนวคลาสสิกนะครับมันอยู่ในถุงนะครับมองบ่ชัดปานใดครับ
320 บาท
มีตัวไรเดอร์นะครับขายอยู่970ถอดซักได้นะครับ แล้วก็มาตัวแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ตัว RD นะครับขายอยู่1,470นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นของอินเด็กทัมนะครับ ถอดซักได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับรุ่นนี้นะครับ RD นะครับ RD ก็จะมีหลายลายนะครับ1,470นี่ราคาเดิมนะครับตัวนี้ ราคาเดิม นะครับ1,470เป็นแว่นชั้นเดียวนะครับตัวนี้ ถ้าแว่นสองชั้นก็จะมาตัวนี้นะครับแว่นสองชั้นนะครับ RD นะครับแว่นสองชั้นนี่ขายอยู่1,870นะครับ มีแว่นข้างในน้ำครับตัวนี้ ก็สิมีหลายลายนะครับ หลายลายเหมือนกันครับนี่ ขายอยู่1,870ก็จะประมาณนี้นะครับหมวกที่ขายอยู่นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ทักเฟซทักไลน์หรือว่าทักมาทาง YouTube ก็ได้นะครับ ช่องของผมนะครับสุวรรณพาเพลินนะครับ หน้ากากเขาเล่าก็มีขายเหมือนกันนะครับหน้ากาก เดี๋ยวพามาดูหน้ากากนะครับ หรือว่าแว่นของนะครับแว่นที่ใส่นะครับนี่ พวกแว่นพวกหน้ากากก็จะมีหลายรุ่นนะครับ พวกนี้ครับแว่นนี้นะครับ พวกแว่นพวกหน้ากากนะครับนี่ ที่เอาไว้ทำมันลายมันหยังก็เปลี่ยนได้นะครับอยู่นี่มีเปลี่ยนนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่นนะครับมีอินเด็กมีสเปคข้าว มีหลายรุ่นครับ ในลังก็เต็มเลยครับ แต่ว่าอยากชัวร์ๆก็เอาหน้ากากมาเอาหมวกมานำครับ หรือว่าเอาหน้ากากมันมานำครับเอามาเปลี่ยนได้นะครับ อันหนึงก็อยู่ บ่แพงมากนะครับ ถ้าเป็นหมวกธรรมดาก็อยู่60 บาทนะครับ ถ้าเป็นแว่นอย่างเงี้ยก็ มันแล้วแต่รุ่นนะครับพวกนี้ครับ ต้องเอาหมวกมาหรือว่าเอาหน้ากากมานะครับ หรือว่า ทักมาทั้งเฟซทั้งไลน์ได้ครับ แล้วก็ทักมาทั้ง YouTube ได้นะครับ คลิปนี้ก็เอาไปประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับ